สวัสดีค่ะ มาพบกับร้านลูกปัดอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวจี้ทองเหลืองนะคะ รูปนกแบบนี้นะคะขนาด 12 มิลชิ้นละ 10 บาท รูปนกฮูกชิ้นละ 10 บาทเหมือนกันนะคะ ขนาดอยู่ที่ 17 มิลรูปไม้โยกนะคะ ขนาด 21 มิลนะคะตัวละ 10 บาทตัวเลขนะคะ 7-8 มิลชิ้นละ 10 บาทดอกกุหลาบแบบนี้ ขนาดอยู่ที่ 17 มิลชิ้นละ 10 บาท 2 สีนะคะชิ้นละ 5 บาท เม็ดมะยม ขนาดจะอยู่ที่ 5 มิลรูปโบแบบนี้นะคะ ขนาดอยู่ที่ 28 มิลกรงนกน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ขนาดอยู่ที่ 20 มิลแบบนี้ ขนาด 19 มิลแบบนี้นะคะ ขนาด 16 มิลแบบนี้ ขนาดอยู่ที่ 18 มิลแบบนี้ ขนาดอยู่ที่ 20 มิลดอกไม้แบบนี้นะคะ ขนาดอยู่ที่ 10 มิลเป็นรูผ่านกลางแบบนี้นะคะ รูปหมีแบบนี้รูผ่านกลางเหมือนกันนะคะ ขนาดอยู่ที่ 8 มิลสองแบบแบบนี้นะคะ แบบแรกขนาดอยู่ที่ 17 มิลแบบที่ 2 ขนาด 18 มิลเล็กกับใหญ่นะคะ โบใหญ่ขนาดอยู่ที่ 25 มิลขนาดเล็กจะอยู่ที่ขนาด 11 มิลพวงมาลัยแบบนี้ขนาดอยู่ที่ 24 มิลนะคะลูกกระต่ายแบบนี้ ขนาดจะอยู่ที่ประมาณ 13 มิลแมวสวมมงกุฎแบบนี้นะคะ ขนาดจะอยู่ที่ 15 มิลหงคู่แบบนี้เนาะขนาดจะอยู่ที่ประมาณ 27-28 มิลต้าลูกปีกเนาะขนาดจะอยู่ที่ 15 มิลแบบนี้ ตัวนี้ขนาดจะอยู่ที่ประมาณ 12 มิลรูปนกฮูกนะคะ แบบนี้ ขนาดอยู่ที่ประมาณ 20 มิลนะคะ นกฮูกคู่แบบนี้เนาะขนาดอยู่ที่ 28 มิลไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ค้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ